เงินรัฐกลุ่มนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด ใครมี หก ข้อนี้ได้เงินสด หกร้อย บาท ดูเลยคุณได้ไหม เงินรัฐกลุ่มนี้ครับในวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด นี้ใครมี หก ข้อนี้คุณได้เงินสด หกร้อย บาทไปเลยมาดูกันว่าเป็นคุณคนในครอบครัวคุณคนในชุมชนหมู่บ้านและใกล้เคียงของคุณหรือเปล่าครับที่ได้เงินในครั้งนี้สำหรับเงินในของโครงการรัฐนี้ครับ ง่ายๆก็คือใครที่มี หก ข้อคุณได้รับหกร้อย บาทไปเลยครับ มาเริ่มต้นกันในส่วนของข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มเปราะบางในกลุ่มของเด็ก คุณเนี่ยจะต้องมีกลุ่มเปราะบางกลุ่มเด็กอยู่ในบ้านนะครับนี่คือเรื่องสำคัญ เพราะหากคุณไม่มีกลุ่มเปราะบางที่เป็นกลุ่มเด็กอยู่ในบ้านเนี่ยจะไม่ได้ นะสำหรับเงินในครั้งนี้เนี่ยเป็นเงินที่ให้สำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งนะต้องมีเด็กอยู่ในบ้านครับ ข้อที่สองครับนอกจากคุณจะมีเด็กอยู่ในบ้านเนี่ยคุณต้องมี คือถ้าเกิดว่าคุณมีเด็กในบ้านแต่คุณเด็กคุณเป็นเด็กแรกเกิดอันเนี้ยคุณก็ได้ นะครับจะได้ในส่วนของข้อที่สอง ซึ่ง ก็คือภาพย่อยออกมานะครับเป็นเด็กแรกเกิดในบ้าน แล้วก็ข้อสามครับ มีเด็กที่อายุไม่เกินหกปีอยู่ในบ้านนะครับพอเด็ก เกิดมานะครับแรกเกิด แรกเกิดจนถึง อายุ หนึ่งขวบสองขวบสามขวบสี่ขวบนะครับแต่ไม่เกินหกขวบเนี่ยจะได้หมดเลยนะครับจะเป็นหนึ่งขวบสองขวบสามขวบสี่ขวบได้หมด ห้าขวบก็ยังได้แต่ถ้าตอนห้าปีที่จะใกล้ไปหกปีหกปีพอดีอ่ะได้แต่ถ้าเกินหกปีไปแล้วตรงนี้จะไม่ได้แล้วนะครับนี่คือในส่วนของข้อที่สามครับ ก็จะต้องเป็นมี บุตรที่อายุไม่เกินหกปีอยู่ในบ้าน ถ้าคุณสังเกตครับในข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยเหมือนกันเลยนะมันเป็นการเชื่อมโยงคือเจาะรายละเอียดแต่ละข้อไม่เหมือนกันแต่รายละเอียดเนี่ยก็คือเด็กเหมือนกัน แล้วก็มีเด็กแรกเกิดแล้วก็เด็กที่อายุไม่เกินหกปีอยู่ในบ้านนะครับในตอนนี้เนี่ยคุณลองนึกดูคุณมีหรือเปล่ามีบุตรที่อายุเพิ่งเกิดวันไม่กี่วันหรือเปล่าแต่มีบุตรหนึ่งขวบสองขวบสามขวบสี่ขวบหรือจะเป็นหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหก หกปีนะครับพอดีก็ยังได้ ถ้ามีอยู่ในบ้านติดต่อพวกเขาด่วนครับ ข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ครับมีบุตรอายุหกปีพอดียังได้ครับแต่ห้ามเกิน หกปี นะครับ เพราะว่าการจะได้รับ เงินตรงนี้เนี่ยเขามีการกำหนดเกณฑ์ตัดที่อายุหกปีครับถ้าเกินหกปีเมื่อไหร่เนี่ยจะถือว่าเกินเกณฑ์ ที่มีการกำหนดนะ และเมื่อเกินเกณฑ์ที่กำหนดครับ คุณ ก็จะไม่ได้เงินในตรงนี้นะนี่ก็คือข้อที่สี่ครับมีบุตรอายุหกปีพอดียังได้แต่ห้ามเกินหกปีอยู่ในบ้าน ข้อที่ห้าครับต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินที่ชื่อว่าเงินอุดหนุนบุตรครับ เงินอุดหนุนบุตรเนี่ยคุณจะต้องลงทะเบียนโดยคุณสมบัติเงื่อนไขนะครับคุณต้องผ่านเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วย สำหรับเงินอุดหนุนบุตรนะครับโดยเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยจะทำให้คุณได้เงิน หกร้อยบาท นะครับซึ่งคุณต้องผ่านการลงทะเบียน ในส่วนของตรงนี้ที่มีการบอกเอาไว้นะครับนี่ก็คือข้อที่ห้านะผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่าข้อห้า ต่อไปครับข้อที่หกครับนอกจากครัวคุณผ่านการลงทะเบียนอ่าตรงข้อก่อนจะไปข้อหกเนี่ย สำหรับใครที่อยากจะลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรนะครับคุณเป็นคนใหม่ต้องการจะรับเงินในโครงการที่ชื่อว่าเงินอุดหนุนบุตรรับหกร้อยบาทรวมถึงได้ได้หกร้อยบาทในวันที่สิบตุลาแล้วก็ ในเดือนถัดไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ก็พิมพ์บอกมาครับว่าต้องการลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรผมจะได้ส่งรายละเอียดวิธีการลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรไปให้คุณ นี่ข้อที่ห้าครับ ข้อที่หกก็คือบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ย ก็ ต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อที่จะได้สามารถรับเงินได้ นะครับ นะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย สำคัญมากๆสำหรับบัญชีธนาคาร ถ้าคุณมีบัญชีธนาคารไหนคุณก็ต้องเอาบัญชีธนาคารนั้น ไปแจ้งกับทางภาครัฐที่ตอนที่คุณไปลงทะเบียนนะครับแล้วบัญชีนั้นเนี่ยจะเป็นบัญชีที่คุณได้รับเงินนะครับ อ่า อันนี้สำคัญมากๆคุณจะต้องเข้าใจเงื่อนไขของเขาที่มีการกำหนดมา อย่างชัดเจนนะครับ โอเคนี่คือข้อที่หก บัญชีธนาคารที่ให้ทางภาครัฐต้องเปิดลงทะเบียนและเงินอุดหนุนบุตร ยังเปิดใช้งานอยู่ปกตินะครับ ก็ต้องเปิดใช้งานในปัจจุบัน นี่คือหกข้อที่สำเร็จถ้าคุณตามนี้เนี่ยก็จะได้หกร้อยบาทครับ โดยก่อนจะ ตรงนี้เนี่ยต้องมาเล่าให้ทุกท่านได้ทราบภาพรวมของ เงินอุดหนุนบุตรนะครับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยคือการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นมาตรการช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกปีครับสำหรับกลุ่มผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย ดำเนินการโดยกิจกรมกิจกรรมเด็กและเยาวชน นะสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ อ่าอันนี้ก็คือในส่วนข้อ ตรงนี้สำหรับเงินอุดหนุนบุตรนะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณยังไม่ลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรคุณต้องไปลงทะเบียนแล้วนะครับนี่คือโอกาสที่เหมาะมากนะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณผ่านตามที่ผมได้บอกทั้งหมดในคลิปนี้คุณจะได้เงินในเดือนตุลาคมวันที่สิบตุลาคมนี้อย่างแน่นอนครับ เงินจะเป็นของคุณแน่นอน สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็เงินวันที่เงินอุดหนุนบุตรก็คือ เวลาเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยเขาจะจ่ายทุกวันที่สิบของทุกเดือนอยู่แล้วถ้าติดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะล่นมาวันที่เก้าหรือวันที่แปดนะครับเร็วขึ้น นะ มาคุณสมบัติ คร่าวๆกันนะครับ จริงๆก็ละเอียดนะ ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่เป็นบิดามารดาหรือบุคคลอื่นที่ เป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ เด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่ร่วมกันในบ้านด้วย อันที่สามสมาชิกครัวเรือนมีรายได้ไม่เกินเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี เฉลี่ยหมายความว่าเอารายได้ทุกคนมา บวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวน ของ ตอนตอนยอดตอนนั้นนะครับ สามารถรับ เงินผ่านบัญชีผูกพร้อมเพย์ที่เลขบัตรประชาชนได้ด้วยนะ ต่อไปเด็ก แรกเกิดนะครับอายุไม่ถึงหกปีเนี่ยสัญชาติไทย ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือเอกชนที่ตามที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนกำหนดนะครับ แล้วก็กลุ่มเด็ก ศูนย์ถึงหก ปีเนี่ยเงินอุดหนุนเพื่อการดูเด็กแรกเกิดหกร้อยบาท หากคุณต้องการลงทะเบียนในส่วนของโครงการนี้ นะก็พิมพ์บอกมาได้ว่าต้องการลงทะเบียนในโครงการเงินอุดหนุนบุตรตรงนี้ครับ โอเคนะ มา ช่วยกัน นั่นเองครับอ่านี่ก็กลับไปสู่ปกติ นะคุณก็ลองดูครับรายละเอียดต่างๆของใน ร้านตรงนี้นะก็ ทำตามที่ผมได้บอกทั้งหกข้อนี้นะครับคุณก็จะได้ รับ มีเงินแล้วก็ มีอิสระนะครับในส่วนตรงนี้ด้วย นะ โอเคถ้าต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้แล้วก็ในวันที่สิบตุลาจริงๆแล้วนอกจากจะได้หกร้อยยังมีโอกาสจะได้ สองพันสี่ร้อย บาทสามารถดูได้รายละเอียดหลังวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจ